แซ่บบ่
โอ้ย กินข้าวก็บ่เอิ้นเนาะ
เอิ้นจนกูคอแหบหมดเลย
นึกว่าบ่หิว กิ๊ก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  อ่ะ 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 กิน
กินผักเปลือก
เด้ แข้วมีวะกินผัก
นี่
ใส่แข้วเบิ่งดู <laughs> มีแต่เหงือก เอาบ่แข้วอันนั้นน่ะซื้อมาให้
นี่ก้อย ก้อยงานแต่ง
บ่ มันเป็น
งานแต่งผู้ใดบ่
เออ
สูตรงานแต่ง
งานแต่งผู้ใด
งานแต่งผู้ใดเขาก็เฮ็ดแบบนี้
ติ โอ้ย ตายแล้ว แกะ
อะไร เราก็กินขนม ตักขนมปังดอก
น่าจะกินน้ำอันนั้น ไอ้หมากอันนั้นวะ หมากอะไร มันผลไม้แอป เอ้ย ไม่ใช่
อิหยัง
มันส้มเกี้ยงให้แม่หน่อยเนาะ
ฮะ
ส้มเกี้ยงสีเหลืองๆ นะ มันเคยพ่อไปเก็บเรามาให้หน่อย
อันไหน
มันส้มเกี้ยง ลูกเหลืองๆ เมื่อกี้น่ะ
เหรอ
เอามาสองลูก สามลูกก็ได้ ไม่ได้ เอฟซีกิน เอฟซีมากินข้าวนำกันเด้อ
อันนี้บ่ให้บูด กินอยู่
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
นั่งติดกันเลยดู ฮะ มันกล้องมันไปบ่ฮอดไหม จุกหัวกันไก
อ่ะ เออ สามลูก
Thank you. เอามันคือเหี่ยวซะแล้ว
ติดกันก็
มันก็เหี่ยวคือหำเปิ้นเหรอวะ
โอ้ยน่ะ มันติดกันไว้ อยู่นำกันหน่อยๆ นะ มันแม่นยายกันคือข้าวสาก
แล้ว
พอแล้ว มันกินเป็นโรคเบาหวาน
เป็นเบาหวานมาซั่น
เพราะว่าพี่ยักษ์ก็เป็นแล้ว แม่นบ่
แล้วก็กดใส่น้ำร้อนอยู่ดอก
กดใส่หยังก็ได้ มันจะกินนะ จ้ำใส่ข้าวก็แซ่บ
เอานมโรงเรียนมาผสมนมอันนี้
น้องเลี้ยงเบาหวานนะมันจืด
อุ้ย เอามาผสมกันนะ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ ผัก
บ่กินซีดจ้ะ
นี่ก็แซ่บอยู่ แต่ว่าอิ่มแล้ววะ
แซ่บอยู่ จะอิ่มแล้ว หมายความว่าไงวะ ไปกินหยังมา
กินซุปหน่อไม้ส้ม
เด้ บ่ใส่ตู้เย็น
แซ่บแซ่บ
คือบ่ใส่ตู้เย็นไว้ มื้ออื่นกินอีก
ใส่ตู้เย็นไว้อยู่
เออ ใส่ตู้เย็นไว้ไป เดี๋ยวมันสิบูด มื้ออื่นใส่ตู้เย็น โอ้ย มื้ออื่นกิน เว้าผิด
เล่นกับไก่ใส่
นั่น นี่ก็บอกน้อง น้องก็บอกอ้าย
แต่ว่า
กล้าจับ จับเองเลย
ฮอดไสแล้วบุ ไก่
เนี่ยอยู่หั่นเด้
ลาบงานแต่ง ก้อยงานแต่ง ส่วนมากสิบ่มีเครื่องใน มีแต่ซี้นฟักฟักฟัก บางงานก็ใส่แต่พริกป่น แล้วก็ยกไปให้คนกิน
เอา บ่ปรุงหวา
เอางานแต่งเนาะ มันหลายอันฟ้าว
เอา
บางคนก็ใส่แต่เกลือ บางคนก็ใส่แต่ผงชูรส ยกไป
เอาก็บอกคำนี้จำได้ตอนว่าปีที่ 2 เนาะ ทำบุญบ้านแหม เอฟซี อันซอยหอมใส่หยังใส่ แล้วก็ซอยหอมใส่ เอาหยังก็พริกผงใส่ เอาใส่ทุกอย่าง แต่ว่าบ่ใส่เกลือ บ่ใส่ผงชูรส เขาเจ้าก็คน คนไปให้อัน เขาเจ้ากิน เขาเจ้าก็สิว่า เฮือนนี้คือเฮ็ดบ่แซ่บแท้ ที่ไหนได้ บ่แม่นฝนเฮ็ดเด้อ ข้างบ้านเพิ่นเฮ็ด เพิ่นลืมคิดว่าอันฝนปรุงแล้วแล้วนะ เพิ่นก็เลยยกไป <laughs> ตักใส่จานไปให้เขาเจ้ากิน
เขาเอิ้นลาบสูตรงาน
คิดได้เสียใจย้อนหลัง ย้านเขาเจ้าเว้าขวัญว่า เฮือนหลังนี้เฮ็ดลาบบ่แซ่บว่าซั่นนะ แต่สิบอกไว้ว่าถ้าได้เบิ่งคลิปนี้ก็บ่ได้ตั้งใจเด้อ เพิ่นก็คิดว่าเฮาเฮ็ด
บ่มีซอยจุ เป็นงานน่ะ มีแต่ฟักมุ่นๆ จังซี้ ย้านบ่พอกิน
คือบ่หย่ำใส่ ขี้ถี่ประหยัด ยอมๆ กินใส่เผ็ดๆ เค็มๆ บ่ แล้วแม่นบ่ หรือว่าเค็มๆ
บ่มีงานแซ่บ
แปลกๆ เลย เขาเจ้าคือบ่เฮ็ดแซ่บวะ
คือมันคนหลายแหม ต่างคนต่างเมาแหม พ่อครัวแม่ครัวจัก คือกินอิ่มน่ะเด้ กินอิ่มแล้ว มันบ่รู้จักสิไปปรุงเด้บัด เจ้าของหิวน่ะแซ่บโลด คันเจ้าของอิ่มแล้วบ่อยากเฮ็ดให้ผู้ใด
<laughs> จำเป็นซั่นเนาะ ไว้ส่ำนี้ล่ะคลิปนี้ เว้าขวัญชาวบ้านเขา